สวัสดีครับ ผมแบทบ้านทุ่มนะครับ วันนี้เนาะพี่น้องผมได้รับขนมนะครับ จาก FC เนาะส่งมาให้นะครับ เป็นขนมที่กำลังมาแรงที่สุดในยุคเด้อพี่น้อง เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมสิได้กินมื้อนี้นะครับ ผมขออาสานะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ฮู้เนาะว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดนะครับ ขนมที่ได้มานะครับ นั่นก็คือขนม แทน นี่นะครับ เยลลี่ลูกตาพี่น้องมาเป็นกล่องเลยนะครับ ขอบคุณทั้งสปอนเซอร์เด้อที่ส่งมาให้นะครับ เพราะว่าแบบว่าอยากลองมาโดนแล้วเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ส่งถึงแบทบ้านทุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเด้อพี่น้องว่าเพิ่นส่งมาให้หลายส่ำใดเนาะ โอเคนะครับ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะครับ โว้ว นี่นะครับ เยลลี่ลูกตาพี่น้องมึงดู นี่ครับ เยย มึงดูพี่น้องตาเขียวตาเหลือก นี่นะครับผม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Eye Gummy Candy นะครับชื่อยี่ห้อเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ว่ารสชาติสิเป็นแบบใดนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องนี่นะครับ กล่องมันก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ Eye Gummy Candy นะครับ หรือว่าเยลลี่ลูกตาเนาะ นี่โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับ หนึ่งกล่องนะครับ ก็จะมี2 4 6 8 10 12นะครับ จะมีอยู่12ลูกเด้อพี่น้อง นี่นะครับ12ลูก ก็จะมีนะครับนี่ครับสีแดงนะครับ สีแดงนี่น่าจะเป็นแตงโมนะครับ นี่เลยดูพี่น้องตาแดงด้วย นี่ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็จะมีสีม่วงนะครับ สีม่วงน่าจะทำมาจากน้ำองุ่นนะครับ นี่นะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็จะมีสีส้มนะครับ นี่ครับสีส้ม มาจากรสส้มนะครับนี่สีส้มนะครับ และปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายด้วยสีเขียวนะครับ นี่พี่น้องตาเขียว ตัวนี้ทำมาจากน่าจะเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาซิมกันพี่น้อง ว่ารสชาติจะเป็นแบบใดนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับกับบ่เคยกินด้วยกันได้พี่น้องเห็นแบบเขานิยมใน YouTube ที่นะครับ เห็นหลายช่องเพิ่นรีวิวกันแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมได้เตรียมออกมาแล้วนะครับสี่รสชาติเนี่ยครับ เดี๋ยวเราสิมาลองซิมทุกรสเลยนะครับมื้อนี้เริ่มจากสีเขียวนะครับ ตัวนี้ทำมาจากแอปเปิลนะครับ นี่น้ำแอปเปิลเขียวนะครับ เดี๋ยวมันแกะจังไดวะต้องใช้มีดนิดนึงครับโอ้นี่นะครับกลิ่นหอมนะครับ หอมกลิ่นแอปเปิลเขียวเลยครับผม แต่ว่าจะมีใส่อยู่ข้างเดียวนะครับ เฉพาะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นสีออกขาวๆนะครับบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจากหยังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองซิมเลยนะครับหอมนะครับ ที่รับรู้ได้คือหอมครับหอมกลิ่นแอปเปิลเขียวนะครับ แต่ตัวสีขาวนี่บ่แน่ใจว่าเฮ็ดจากหยังนะครับอันนี้โอเคแล้วครับแซ่บตัวนี้ เดี๋ยวมาลองนี่ครับ สีม่วงนะครับ ตัวนี้มาจากองุ่นนะครับองุ่นม่วงโคตรหอมเลยครับอ้ายมันยอมออกว่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสีม่วง พี่น้อง หอมครับ หอมกลิ่น เป็นคือน้ำองุ่นนะครับ รสชาติ แต่ว่า รู้สึกว่าหวานแฮงนะครับรสนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เหลืออีก 2 ตาครับ 2 ตาสุดท้ายนะครับผม มีสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงนี่ทำมาจาก น้ำแตงโม รู้สึกแหดคอเลยครับ กินไป2หน่วย ค่อนข้างจะหวานแห้งนะครับ ออกยากครับ จึ๊บ สีแดงนะครับ ทำมาจากน้ำแตงโม เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้อง กินไป3ตานะครับ แต่ละอันโคตรหวานนะครับ บ่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำแตงโมนะครับ มันก็จะแบบคล้ายๆกัมมี่ทั่วไปนะครับก็มีรสชาติที่แบบหวานนะครับ แล้วก็หนึบๆเวลาเราเคี้ยวจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็บ่แปลกนะครับที่เป็นขนมที่นิยมของเด็กน้อยนะครับ เพราะว่า เขาหวานเขาหอมนะพี่น้อง รสชาติหอม ตาสุดท้ายครับ สีส้ม นี่นะครับ สีส้ม ตอนแรกนึกว่าตัวมันจะมีเป็นเส้นขอบตาพร้อม บ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นสกรีนอยู่นี่ซื่อๆนะครับ ข้างในก็เป็นขาวล้วนครับ นี่มันหลอกเราเด้ออันนี้ <laughs> นึกว่ามันจะเป็นเส้นจั่งซี้นะครับ ก่อนแกะออกมา กลิ่นส้มนะครับ ตัวนี้อันสุดท้ายนะครับ หอมกลิ่นส้ม ภาพรวมนะครับ ทั้งหมด4รสนะครับ ผมให้กลิ่นส้มนะพี่น้องเพราะว่ามันจะหอม หอมแบบบ่ปวดแขวจังซี้นะครับ เป็นแบบคือเรากินน้ำส้มจั่งซี้รสชาติจะแบบเปรี้ยวๆ หอมพร้อมครับ นี่นะครับ กล่องหนึ่งนะครับ ราคา50 บาทนะครับ ตัวนี้ มีทั้งหมด12ลูกนะครับ นี่นะครับ กินหมดนี่คือเป็นเบาหวานพี่น้อง อีหลีโคตรหวานนะครับ ผมกินแค่4หน่วยนี่คือเบาหวานขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปการรีวิวก็จบส่ำนี้นะครับ เพราะว่า ขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับที่ส่งมาให้พร้อมด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ อยากให้แบทเฮ็ดคลิปรีวิวอีหยังนะครับ หรือเป็นแบบอยากรีวิวอาหารตัวใดนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าหวานแฮงเด้อพี่น้อง จังใดผมก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้อง เพื่อมีคลิปรีวิวดีๆนะครับสิบ่ได้พลาดเนาะ เอาคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย